ชายหนุ่มกับอูฐ ชายหนุ่มคนหนึ่งไม่เคยเห็นอูฐมาก่อน วันหนึ่งเมื่อเขาบังเอิญได้พบกับอูฐเป็นวันแรกเขาก็ถึงกับตกใจกลัวกับขนาดตัวที่ใหญ่โตของมันเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งหนีไป จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มต้องการที่จะเอาชนะกับความหวาดกลัวของเขาให้ได้ เขาจึงตัดสินใจลองเดินเข้าไปดูมันใกล้ๆ หรอกเจ้าคงไม่ใช่สัตว์ดุร้ายใช่ไหม เจ้าอูฐ เขาพูดกับมันอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เจ้าอูฐเมื่อเห็นชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็ก้มหัวลงมาอย่าง มาอย่างเป็นมิตร เขาจึงคอข้อข้อเอาเมื่อลูบหัวมันด้วยความเอ็นดูไหนอะลูบหัวมันไหนอะลูบหัว นับ นับแต่นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็เอาชนะความกลัวของตนได้เองได้ และรู้รู้ว่าอูฐไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เขาคอยหาอาหารมาเลี้ยงและขุดเขี่ยและดูแลเจ้าอูฐอยู่เป็นเวลาหลายวันท้ายที่ท้ายที่สุด ชายหนุ่มก็ชายหนุ่มก็ได้เรียกรู้จะเรียกเรียน รู้ว่าเจ้าอูฐนั้นเป็นสัตว์ที่แสนเชื่อง เขาจึงนำมานำมันมาเลี้ยง และจะยังนำบังเหียมาผูกไว้บนหลังของเจ้าอูฐเพื่อให้เด็กๆได้ขึ้นไปขี่เล่นอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัวเราก็จะเอาชนะมันได้ในสักสักวัน ลูก